ปรับออมหุ้นยังไงบ้างออมหุ้นแนะนำหรือว่าตัวไหนที่เข้าออกจากออมหุ้นเราเนี่ยครับ
ค่ะ
ให้พี่ปิ่นแนะนำหน่อย
ก็ค่ะในส่วนของหุ้นแนะนำนะคะก็ตัวแรกนะคัดมาเลยเพราะว่ามีน่าจะประมาณสัก30กว่าตัวเนาะ <laughs> เป็น list อยู่ในหุ้นที่เป็นเซ็ต ร้อยเนาะ ก็เอามานะคะมาฝากแล้วกันนะว่าน่าสะสมแล้วกันตัวแรกก็คือในส่วนของกลุ่มสื่อสารนะคะในส่วนของตัว Advance นะคะในส่วนของตัว Advance นะคะก็ตรงนี้เนี่ยเรามองว่าเขาก็ น่าจะเห็นในเรื่องของตัว ภาพการจับกับในส่วนของ Triple T Broadband นะคะดังนั้นเนี่ยในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพในส่วนของตัว Fixed Broadband ที่จะเข้ามาตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของการ ดีลกันอยู่นะคะคาดว่าไตรมาส 3นะน่าจะได้ความคืบหน้านะคะดังนั้นเนี่ยน่าจะเปิดโอกาสในแง่ของ ตัว Market Share ตรงนี้ที่จะเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ในส่วนของ ตัว ภาพของ Revenue ที่จะเติบโตไปได้จาก Fixed Broadband ตรงนี้นะคะซึ่ง ตอนนี้เนี่ยสัดส่วนก็อาจจะอยู่ประมาณสัก 6% นะดูจากกราฟด้านขวานะคะดังนั้นเนี่ยคือถ้าสมมุติว่าเพิ่มเข้ามาตรงนี้อาจจะโตได้ไปถึงระดับ 10-12% นะคะในเรื่องของสัดส่วนจาก Revenue ตรงนี้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่า Advance จริงก็ถือว่าเป็นหุ้น Defensive นะคือถ้าใครตามดูหลายๆครั้งจะเห็นว่าโดยเฉพาะช่วงที่ผ่านมาคือไม่ค่อยลงคือตลาดเราลงเยอะแต่ว่าก็จะนิ่งๆนะนิ่งๆเพราะว่าถ้าดูในแค่ของค่าเบต้าต่ำกว่า1นะคะดังนั้นอยู่ประมาณ 0.63 ฉะนั้นเนี่ย สามารถต้านทานในเรื่องของ <laughs> ภาวะตลาดที่ลงเยอะๆได้อยู่เหมือนกันก็ถือว่าเป็นหุ้นพื้นฐานดีนะคะแล้วก็ การแข่งขันมันดูต่ำลงไปนะคะดังนั้นเนี่ยเนื่องจากว่า True กับ DTAC ก็ไปรวมกันแล้วฉะนั้นก็จะเหลือแค่2เจ้านะคะตรงนี้ในเรื่องของการแข่งขันก็หลายๆคนอาจจะบอกว่าเขาไม่ค่อยลดนะในเรื่องของค่าโทรค่าเน็ตอะไรอย่างเงี้ยถ้าใครใช้อยู่จะรู้ว่าต่อรองไม่ค่อยได้แล้วก่อนหน้านี้บอกว่าต่อได้เยอะอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ตรงนี้ก็น่าจะช่วยในเรื่องของ ARPU นะคะของตัว revenue นะคะให้เรียกว่าดีขึ้นแล้วกันนะคะดังนั้นเนี่ยในส่วนของตัว Advance นะคะก็เป็นหุ้นน่าสะสมนะสำหรับ ตรงนี้นะคะก็ถือว่าเป็นบริษัทที่มีความแข็งแกร่งในแง่ของตัวพื้นฐานนะคะค่ะก็ยังมีโอกาสที่จะโตได้จากตัวพวก Fixed Broadband นะคะ ค่ะ
ครับ
ก็เป็นตัวแรกนะ
อืม
ไปดูเลยตัวที่ 2เลยไหมคะ
ครับ
ค่ะก็ไปดูตัวที่2นะคะในส่วนของตัว ขนส่งบ้างนะคะ โอเคขนส่งนะคะ BEM นะคะรถใต้ดินนะคะรถแล้วก็ทางด่วน <laughs> ต้องบอกว่าMRT ทางด่วนอะไรพวกนี้นะคะ BEM นะคะ Bangkok Express Airway นะคะอันนี้เนี่ย ตรงนี้เนี่ยเราเห็นว่าภาพเนี่ยค่อนข้างชัดเพราะว่าในเรื่องของการฟื้นตัวหลังจากโควิดเนี่ยทั้งทางด่วนเองนะคะการใช้ทางด่วนเองทางด่วนติดมากนะคะเดี๋ยวนี้ทุกวันติดมากๆใช่ไหม ใครขึ้นทางด่วนนะคะรถไฟฟ้าเองนะคะก็แน่นมากๆนะคะถ้าใครขึ้นรถไฟฟ้าก็จะทราบเหมือนกันนะคะ traffic เนี่ยเรียกว่า เกือบจะ ก็ 100% แล้วแหละเพราะว่าอย่างทางด่วนกลับมาประมาณสัก 90% รถไฟฟ้า 114% ก็เรียกได้ว่ากลับมาเท่ากับช่วงก่อนโควิดแล้วนะคะดังนั้นเนี่ยแน่นอนก็จะหนุนในเรื่องของตัวรายได้กำไรของเขานะคะแล้วก็การที่นักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ยเข้ามาเยอะก็ใช้ในเรื่องของตัว รถไฟฟ้าเนี่ยแหละนะคะ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ปีนี้เนี่ยในส่วนของนักท่องเที่ยวก็เขาก็มองกันเกือบ30ล้านคนละว่าจะเข้ามานะคะแล้วก็ถ้านับมาล่าสุดเนี่ยวีคนี้จริงๆเนี่ยตัวเลข12ล้านคนละแต่12ล้านคนแล้วนะคะอันนั้นก็เป็นช่วยหนุนในเรื่องของตัว รายได้นะเพราะว่า traffic ก็จะหนาแน่นนะคะในส่วนของโครงการใหม่ๆเขาก็มีอีกเยอะแยะมากมายนะคะแม้ว่าสายสีส้มยังเป็นประเด็นที่ร้อนแรงอยู่ส่วนหนึ่งว่าตกลงแล้วยังไงนะคะคือฉันประมูลได้แล้วแต่ว่าฉันจะไม่ได้หรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่คิดว่าถ้าไม่ได้คงจะมีฟ้องกลับนะส่วนอันอื่นๆเนี่ยสายสีม่วงนะคะ double deck ทางด่วนนะคะ แล้วก็มีสัญญา OEM อะไรทั้งหลายนะทางด่วนทางพิเศษอะไรทั้งหลายที่มีงานอีกเยอะอ่ะต้องถือว่าตัวนี้เนี่ยก็ซื้อจริงๆซื้อเก็บไปได้เรื่อยๆเล่นเทรดก็ยังได้เหมือนกันนะคะแล้วก็ราคาที่ลงมาก็ถือว่าเป็นจังหวะสำหรับคนที่อยากจะซื้อ นะคะก็ BM นะคะในส่วนของตัวรถไฟฟ้านะคะก็น่าจะล้อไปกับภาพในเรื่องของตัวการท่องเที่ยวการบริโภคอะไรตรงนี้ต้องเดินทางกันเยอะด้วยนะคะไปดูตัวที่3นะคะที่เราพิกมาฝากเมื่อกี้ โทรศัพท์มือถือนะสื่อสารอินเทอร์เน็ต ขนส่งแล้วนะคะ ก็ ในส่วนของตัวโรงพยาบาลบ้างนะคะโรงพยาบาลเนี่ยเนื่องจากว่าที่เราเลือก BS มาเนี่ยก็อยู่ใน list ของหุ้น Share Builder Plan เนาะแล้วก็บำรุงราษฎร์เนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลใหญ่ที่เรียกได้ว่ามีสัดส่วนของนัก เป็นตัว ผู้ป่วยต่างชาติที่เข้ามาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะคะประมาณสัก60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะคะ ดังนั้นเนี่ยก็คิดว่าปีนี้เนี่ยเราเปิดการท่องเที่ยวแล้วก็นักท่องเที่ยวเข้ามาแล้วก็มี medical tourism อะไรเงี้ยค่อนมาค่อนข้างเยอะก็น่าจะช่วยหนุนในเรื่องของตัวรายได้แล้วก็ margin ของเขาด้วยนะคะเพราะว่าต่างชาติเนี่ยได้ margin เยอะนะ ในส่วนของ ค่าแรงเขาก็มองว่าก็ผลกระทบน่าจะค่อนข้างจำกัดนะคะในส่วนของตัวเรื่องของตัวค่าแรงนะคะเพราะว่า ตอนนี้ก็จ่ายใกล้เคียงอยู่แล้วนะคะกับค่าแรงที่จะขึ้นเนี่ยแหละแล้วก็ในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุตรงนี้ถูกพูดถึงมากนะคะดังนั้นเนี่ยไอ้เรื่องของโครงการเขาที่จะไปทำเพื่อรองรับตรงนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยแล้วก็รู้สึกว่าจะมีไปเปิดโรงพยาบาลที่ภูเก็ตด้วยนะอยู่ในช่วงของการก่อสร้างอะไรตรงนี้นะคะก็น่าจะเป็นการขยายในเรื่องของตัวโอกาสแล้วก็การเติบโตรวมถึงรายได้อะไรกำไรของเขาในอนาคตด้วยนะคะดังนั้นเนี่ยก็
ครับ
น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่าสะสมกันในพอร์ตได้นะคะโรงพยาบาลเนี่ย ส่วนใหญ่ซื้อแล้วไม่ค่อยผิดหวังนะที่คิดว่าเพราะว่าในเรื่องของค่ารักษาค่ายาอะไรเงี้ยมันขึ้นทุกปีนะ <laughs> ก็ไปเรื่อยๆแพงอ่ะ
รอไปกับเงินเฟ้อเนาะ
แพงแล้วแพงอีกแพงไปเรื่อยๆนะคะ ก็
<laughs>
น่าจะได้ดูภาพของ gross margin ก็ได้นะจะเห็นว่า โตขึ้นเรื่อยๆอ่ะโตมาตลอดนะคะคือแล้วก็ในเรื่องของตัวสัดส่วนนะคะในส่วนของตัวต่างชาติเนี่ยค่อนข้างชัดจะเห็นว่าค่อนข้างเยอะแล้วก็ตรงนี้จะได้
ครับ
margin ค่อนข้างเยอะด้วยนะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะคะที่ ถือว่าโอเคนะในการสะสมนะคะไปดูอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นแบงค์นะคะแบงค์เนี่ย ก็ หลายคนบอกว่าวันนี้แบงค์ช่างแต่ว่า <laughs> K-Bank เนี่ยอย่างที่คุยไปว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเรามองว่าถ้านโยบายใหม่เนี่ยมาเน้นในเรื่องของตัว SME นะมาช่วยในเรื่องของธุรกิจ SME สินเชื่อ SME ที่ทาง K-Bank เนี่ยเขามีค่อนข้างเยอะนะคะเรียกได้ว่าอันดับหนึ่งนะ ในเรื่องของตัว Market Share ของตัวตลาดสินเชื่อประมาณสัก 31% เนี่ยก็เขาน่าจะได้ประโยชน์ตรงนี้ค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็ ถ้าในเรื่องของตัวภาคเศรษฐกิจเนี่ยยังเติบโตได้ต่อนะคะในเรื่องของ SME ที่ เรียกได้ว่าสินเชื่อโตมาได้เรื่อยๆเนี่ยหลังจากที่กลับมาจากโควิดเนี่ยก็น่าจะช่วยหนุนในส่วนของตัว K-Bank ได้นะคะแล้วก็ในเรื่องของทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นแน่นอนในส่วนของกลุ่มแบงก์เนี่ย ยังน่าจะได้ enjoy กันอยู่นะสำหรับปีนี้เพราะว่าจริงๆทาง Phillip เนี่ยเราก็มองว่าสำหรับในไตรมาส 3อ่ะก็มีโอกาสที่อาจจะเห็นการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกสัก2ครั้งนะคะจากทางแบงก์ชาติเองจากระดับ policy rate ที่ 2% ไปที่ระดับ 2.5% นะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็จะได้ในแง่ของตัว ส่วนต่างอัตราดอกเบี้ยเนาะเพราะว่าในส่วนของตัวการปล่อยสินเชื่อไปเนี่ยในแง่ของตัวดอกเบี้ยลอยตัวตรงนี้นะคะก็น่าจะได้ประโยชน์ด้วยฉะนั้นเนี่ย แบงก์ของเราก็ถือว่าค่อนข้างแข็งแกร่งมีสำรองค่อนข้างเยอะนะคะก็ยังเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกได้ว่าสะสมเข้าไปในพอร์ตที่เป็น Share Builder Plan กันยาวๆได้นะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะในส่วนของออมหุ้นก็เป็นในเรื่องของตัว
ครับ
ท่องเที่ยวบ้างนะคะในส่วนของมินนะคะ Minor Group เพราะว่าจริงๆตัวเนี้ยตอนนี้เขาเปลี่ยนไปเป็นเขาเปลี่ยน sector แล้วไปอยู่ tourism นะอาจจะด้วยสัดส่วนรายได้ของเขาอะนะคะที่มาจากพวกโรงแรมอาจจะกลับมาเยอะกว่าแหละแต่คราวนี้เขาก็มีร้านอาหารอยู่ด้วยนะคะ ในส่วนของมินเองเนี่ยก็เรียกว่ากระจายตัวมีโรงแรมอยู่ทั่วโลกนะคะ63ประเทศทั่วโลกนะคะต่างประเทศเนี่ยค่อนข้างเยอะดังนั้นเนี่ยต้องบอกว่าถ้ามองแค่มองสั้นๆนะช่วงไตรมาส 2อาจจะดูเหมือนแบบ low นะเป็น low season ของบ้านเราแต่ว่าจริงๆเนี่ยฝั่งยุโรปเนี่ยเป็น high season นะคะ ฉะนั้นเนี่ยก็ เรียกได้ว่ามันจะมีการ weight คือในช่วงที่ตลาด ในฝั่งของ ไทยเนี่ยเป็น low season ก็จะได้รายได้ที่เป็น high season มาจากฝั่งยุโรป <laughs> ฝั่งนู้นหรือว่ามาลดีฟไปอะไรเงี้ยแล้วพอฝั่งนู้นเนี่ยเขา
อืม
low เราก็ไตรมาส 4 ไตรมาส 1 ของเราก็จะเป็น
เป็นไฮ
high ฉะนั้นเนี่ยจะเห็นว่ารายได้เนี่ยก็จะมาเรื่อยๆ <laughs> อันนี้ก็สามารถเลี้ยงตัวแล้วก็โตไปได้นะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังมีพวกแบบ ร้านอาหารด้วยนะคะที่ก็เข้ามาช่วยหลังจากที่เปิดเมืองเปิดประเทศมาอะไรตรงนี้นะคะแล้วก็ ในแง่ของการที่ จีนนะเป็นความหวังว่าโอเคปีนี้จะเข้ามาเยอะแล้วซึ่งจริงๆก็เข้ามาเยอะจริงๆอ่ะในเรื่องของนโยบายของรัฐบาลเองนะคะในแง่ของการที่จะเพิ่มความสะดวกสบายในการเข้ามาของทางนักท่องเที่ยวต่างชาติเนี่ย Visa Plus Streaming คืออาจจะลดกฎระเบียบหรืออะไรให้มันง่ายขึ้นในการเข้ามาตรงนี้เนี่ยก็น่าจะช่วยหนุนด้วยนะคะแล้วก็จริงๆในเรื่องของต้นทุนพลังงานก็มองว่าเขาก็มีทำแบบ hedging ไว้นะคะล่วงหน้าบางส่วนดังนั้นเนี่ยในเรื่องของตัวต้นทุนพลังงานที่แบบคิดประมาณสัก 4-6% ของต้นทุนรวมอันนี้ก็ไม่น่าจะเป็นอุปสรรคอะไรนะคะกับในส่วนของตัวมิ้นท์ ฉะนั้นเนี่ยก็มาหลาย sector เลยให้หลากหลายเลยทั้งแบงค์ทั้งสื่อสาร <laughs> ทั้งขนส่งนะคะทั้ง tourism อะไรตรงนี้นะคะก็ เลือกเก็บสะสมกันได้นะคะสำหรับตรงนี้ค่ะ ค่ะก็เป็นตัวที่
อืม หรือว่าใครจะลงครบทั้งห้าหุ้นเลยเนี่ยก็ถือว่าเป็นการกระจายความเสี่ยงไปในพอร์ตเนาะพี่ปิ่น
ใช่ใช่ก็สามารถกระจายความเสี่ยงไปได้ด้วยนะคะอันนี้ก็คัดมาเน้นๆแล้วกันนะคะสำหรับตัวที่น่าสนใจนะคะใน
อืม
สำหรับในส่วนของ Share Builder Plan นะคะครึ่งปีหลังนะ ค่ะ